ความลับ แปด ข้อที่คนล้มเหลว ไม่เคยรู้มีดังนี้ หนึ่ง ความล้มเหลวเป็นบทเรียนไม่ใช่จุดจบคนที่ล้มเหลวมักมองความผิดพลาด เป็นเรื่องแย่และเลิกพยายามแต่คนที่ประสบความสำเร็จรู้ว่าความล้มเหลว เป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองความล้มเหลว เป็นบทเรียนไม่ใช่จุดจบหมายความว่าความล้มเหลว ไม่ได้เป็นสิ่งที่ควรทำให้เราหยุดเดินหน้าหรือยอมแพ้แต่เป็นโอกาสให้เราเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้ดีขึ้น วิธีเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียนยอมรับมันอย่าปฏิเสธ หรือโทษคนอื่นวิเคราะห์ข้อผิดพลาด หาสาเหตุว่าทำไมถึงล้มเหลวเรียนรู้จากมันคิดว่าจะปรับปรุงอย่างไรให้ ดีขึ้นลงมือทำใหม่ อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวหยุดคุณลองใหม่ ด้วยแนวทางที่ดีกว่าเดิมความล้มเหลว ไม่ใช่จุดจบของเส้นทางแต่เป็นเพียงจุดพักที่ให้เราหยุดคิดทบทวน และเตรียมตัวให้ดีขึ้นสำหรับโอกาสครั้งต่อไปคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ สอง ทัศนคติสำคัญกว่าความสามารถคนล้มเหลวมักเชื่อว่าพวกเขาไม่เก่งพอขณะที่คนสำเร็จเข้าใจว่า ความคิดที่ถูกต้องสำคัญกว่าทักษะ เพราะทัศนคติที่ดีทำให้พวกเขาพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาทัศนคติสำคัญกว่าความสามารถหลายคนเชื่อว่าคนเก่ง หรือคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริงทัศนคติมีความสำคัญมากกว่าความสามารถ เพราะทัศนคติเป็นสิ่งที่กำหนดว่า เราจะใช้ความสามารถของตัวเองได้ดีแค่ไหน และเราจะพัฒนาไปไกลเพียงใดวิธีสร้างทัศนคติที่ดีเพื่อความสำเร็จเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ อย่ามองว่าตัวเองไม่เก่งพอแต่ให้เชื่อว่าถ้าเราฝึกฝน และเรียนรู้เราจะเก่งขึ้นได้มองปัญหาเป็นโอกาสทุกอุปสรรคมีบทเรียนซ่อนอยู่จงใช้มันเป็นแรงผลักดันล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวก คนรอบตัวมีผลต่อทัศนคติของเราอยู่กับคนที่มีแนวคิดสร้างสรรค์ และให้กำลังใจ ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ความคิดดีอย่างเดียว ไม่พอต้องลงมือทำ และอดทนต่อความล้มเหลวพัฒนาตัวเองตลอดเวลาอ่านหนังสือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และเปิดใจรับฟังความคิด ได้เห็นของผู้อื่น ทัศนคติเป็นตัวกำหนดว่า เราจะใช้ความสามารถของตัวเองได้ดีแค่ไหนคนที่มีทัศนคติที่ดีแม้จะมีจุดเริ่มต้นที่ไม่เก่ง สามารถพัฒนาไปสู่ความสำเร็จได้ในขณะที่คนที่มีความสามารถสูงแต่มีทัศนคติที่ผิดอาจหยุดอยู่กับที่หรือล้มเหลวไปในที่สุดดังนั้นอย่าห่วงว่า เราจะเก่งพอหรือไม่แต่ให้โฟกัสที่การมีทัศนคติที่ถูกต้องแล้วความสามารถจะตามมาเอง สาม การลงมือทำสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบคนล้มเหลวมักรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนลงมือทำแต่ความจริงคือ การเริ่มต้นสำคัญที่สุดคนสำเร็จรู้ว่าต้องเริ่มจากจุดที่มีและปรับปรุงระหว่างทางหลายคนติดกับดักขององค์ความสมบูรณ์แบบ จนทำให้ไม่กล้าลงมือทำอะไรเลยพวกเขากลัวว่าจะยังไม่พร้อมพอกลัวว่าจะผิดพลาดหรือกลัวว่าสิ่งที่ทำออกมาจะไม่ดีพอแต่ความจริงคือ การเริ่มต้นสำคัญกว่าการทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกวิธีเอาชนะความกลัวและเริ่มลงมือทำโฟกัสที่ เริ่มก่อน ไม่ใช่ ต้องดีตั้งแต่แรกบอกตัวเองว่า เราสามารถแก้ไข ขอและพัฒนาได้เสมอกำหนดเส้นตายให้ตัวเองอย่าผลัดวันประกันพรุ่งถ้ากำหนดวันเริ่มต้น เราจะมีโอกาสสำเร็จมากขึ้น เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ถ้าเป้าหมายดูใหญ่ เกินไปให้เริ่มจากขั้นตอนเล็กๆ ที่ทำได้ทันทีอย่ากลัวความผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติ และเป็นโอกาสในการเรียนรู้ขอความคิดเห็นและพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่ารอให้มันสมบูรณ์แบบแต่ใช้ feedback จากคนอื่นมาปรับปรุง การลงมือทำสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ เพราะความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง ถ้าเรามัวแต่รอให้ทุกอย่าง perfect เราอาจไม่ได้เริ่มต้นเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำก่อนแล้ว ค่อยพัฒนา เพราะทุกสิ่งสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้เสมอ สี่ ความสำเร็จต้องใช้เวลาคนล้มเหลวมักใจร้อนคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไปเมื่อไม่ได้ดั่งใจ ก็เลิกกลางคันแต่ความสำเร็จ ต้องอาศัยความอดทน และการทำอย่างต่อเนื่องความสำเร็จ ต้องใช้เวลาในโลกที่ทุกอย่างดูเหมือนจะเกิดขึ้นรวดเร็วหลายคนอยากประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องรอนานแต่ความจริงคือ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นข้ามคืนแต่ต้องอาศัยเวลาความพยายาม และความอดทนคนที่รีบเร่ง และคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไปมักจะล้มเลิกไปก่อนที่จะไปถึงเป้าหมายวิธีสร้างความอดทน และรอให้ถึงวันสำเร็จตั้งเป้าหมายระยะยาว คิดให้ไกลและมองว่าคอวอ หามสำเร็จเป็นการเดินทางไม่ใช่จุดหมายเดียว ให้เวลากับการพัฒนาอย่าหวังผลลัพธ์เร็วเกินไปค่อยๆสร้างค่อยๆปรับปรุงอย่ายอมแพ้เพียง เพราะยังไม่เห็นผลลัพธ์ ถ้าเจอความล้มเหลวให้คิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการพัฒนาไปทีละขั้น แทนที่จะกังวลว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จให้โฟกัสกับการพัฒนาทีละนิดทุกวันอดทนและสม่ำเสมอ คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่เร็วที่สุดแต่คือคนที่ไม่หยุดเดินความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นผลลัพธ์ของความพยายาม และการให้เวลา ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องจงอดทน และทำต่อไปเพราะทุก สิ่งที่มีคุณค่าต้องใช้เวลาเสมอ ห้า ทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันอยู่ที่ว่าใช้มันอย่างไรคนล้มเหลว ใช้เวลาหมดไปกับสิ่งที่ไม่สร้างคุณค่าเช่นเล่นโซเชียลมากเกินไปขณะที่คนสำเร็จจัดลำดับความสำคัญ ใช้เวลาสร้างโอกาสให้ตัวเองทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันอยู่ที่ว่าใช้มันอย่างไรเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เพราะทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันเท่ากันไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจระดับโลกคนทำงานทั่วไป หรือนักเรียนไม่มีใครมีเวลาเพิ่มหรือลดไปจากนี้สิ่งที่ทำให้แต่ละคนแตกต่างกัน ไม่ใช่จำนวนชั่วโมงที่มีแต่เป็นวิธีที่เราใช้เวลาเหล่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จ จะไม่ได้มีเวลามากกว่าคนอื่น แต่พวกเขาใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าวิธีใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุด ตั้งเป้าหมาย ให้ชัดเจน ถ้าเราไม่มีเป้าหมายยอเราจะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นวางแผนล่วงหน้า ใช้สมุดจดหรือแอปพลิเคชัน ช่วยจัดระเบียบตารางชีวิตตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไป ลดเวลาที่เสียไปกับโซเชียลมีเดียหรือสิ่งที่ไม่ช่วยให้เราเติบโตใช้หลัก แปดสิบ ยี่สิบ Pareto Principle ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราทำให้ผลลัพธ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้โฟกัสที่งานที่สำคัญจริงๆ มีวินัย และทำให้เป็นนิสัย ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากแรงบันดาลใจแค่วันเดียว แต่เกิดจากการใช้เวลาทุกวันอย่างมีประสิทธิภาพทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแต่ความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จกับคนที่ล้มเหลวอยู่ที่ว่า พวกเขาใช้เวลานั้นอย่างไร ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเราต้องเริ่มต้นจากการจัดการเวลาให้ดีขึ้นใช้เวลาทำสิ่งที่มีค่าแล้ววันหนึ่งผลลัพธ์จะสะท้อนออกมาเอง หก การพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่ต้องทำตลอดชีวิตคนล้มเหลวคิดว่าจบการศึกษาแล้ว ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อีกแต่โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคนสำเร็จไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือฝึกทักษะหรือเรียนรู้จากคนอื่น การพัฒนาตัวเองไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เราทำเมื่อมีปัญหาหรือเมื่อต้องการความก้าวหน้าในชีวิตเท่านั้นแต่มันคือกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุดเพราะโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเราก็จะล้าหลัง วิธีพัฒนาตัวเองให้เป็นนิสัยอ่านหนังสือ และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทุกวันเริ่มต้นจากการอ่านวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีหรือฟังพอดแคสต์ที่ให้ความรู้ฝึกทักษะใหม่ๆ อยู่เสมอเช่นเรียนภาษาที่สองฝึกใช้โปรแกรมใหม่ๆ หรือเรียนรู้เรื่องการเงินส่วนบุคคลตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเสมอไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กๆเช่นอ่านหนังสือเดือนและเล่มหรือเป้าหมายใหญ่ๆ เช่นเรียนจบหลักสูตรใหม่อยู่ท่ามกลางคนที่พัฒนาตัวเองถ้าอยู่กับคนที่มีแนวคิดเติบโตเราจะได้รับแรงบันดาลใจ และพัฒนาตามไปด้วยออกจาก comfort zone เป็นประจำลองทำสิ่งที่ไม่เคยทำเช่น พูดต่อหน้าคนหมู่มากฝึกทักษะใหม่ๆ หรือเดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไปการพัฒนาตัวเองไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวแล้วจบแต่มันคือกระบวนการตลอดชีวิตคนที่เรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสประสบความสำเร็จและใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณค่ามากกว่าคนที่หยุดอยู่กับที่ดังนั้น จงทำให้การพัฒนาตัวเองเป็นนิสัยแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นในทุกๆ ด้าน เจ็ด ความกลัวเป็นอุปสรรคที่ต้องก้าวข้ามคนล้มเหลว ปล่อยให้ความกลัวควบคุมชีวิตกลัวผิดพลาด กลัวถูกปฏิเสธ แต่คนสำเร็จเผชิญหน้ากับความกลัวและใช้มันเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้าความกลัวเป็นสิ่งที่อยู่ในจิตใจของทุกคนมันเป็นกลไกตามธรรมชาติที่ช่วยให้เราระมัดระวังและปลอดภัย แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นอุปสรรคที่ขวางทางความสำเร็จและความก้าวหน้าของเราคนที่ปล่อยให้ความกลัวควบคุม จะไม่กล้าลงมือทำไม่กล้าเสี่ยง และสุดท้ายอาจพลาดโอกาสที่ดีในชีวิตวิธีเอาชนะความกลัวและก้าวข้ามอุปสรรคยอมรับว่าความกลัวเป็น เรื่องปกติทุกคนกลัวทั้งนั้นไม่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่พวกเขาเลือก ที่จะเดินหน้าต่อไปตั้งคำถามกับความกลัวของตัวเองลองถามตัวเองว่าสิ่งที่เรากลัวมันเลวร้ายขนาดนั้นจริงๆหรือแค่เราคิดไปเองส่วนใหญ่มันมักจะไม่ร้ายแรงเท่าที่เราคิดเปลี่ยนมุมมองของความล้มเหลวแทนที่จะกลัวล้มเหลวให้มองว่าความล้มเหลวคืบเสียนที่ช่วยให้เราเก่งขึ้นลงมือทำแม้จะยังกลัวอยู่ความกลัวจะหายไปก็ต่อเมื่อเราก้าวผ่านมันไปได้ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่ทำให้เรากลัวแล้วค่อยๆท้าทายตัวเองเพิ่มขึ้นโฟกัสที่ผลลัพธ์มากกว่าความกลัด ว่าถ้าคุณกลัวการพูดในที่สาธารณะให้คิดถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเช่นโอกาสในการเติบโตการสร้างความมั่นใจและอื่นๆแทนที่จะโฟกัสว่าคุณอาจพูดผิดอยู่ใกล้คนที่กล้าท้าทายความกลัวถ้าเราสนิทกับคนที่กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวเราจะได้รับแรงบันดาลใจและกล้าทำตามความกลัวเป็นอุปสรรคที่ต้องก้าวข้ามไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนีทุกคนมีความกลัวแต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะปล่อยให้มันขัดขวางเราหรือเราจะก้าวผ่านมันไปเพื่อเติบโตถ้าคุณกล้าก้าวข้ามความกลัววันนี้คุณจะเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานและวันหนึ่งคุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ แปด ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องโชคแต่เป็นเรื่องของการเลือก และการกระทำคนล้มเหลวมักคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จโชคดี แต่ในความเป็นจริงความสำเร็จมาจากการตัดสินใจที่ถูกต้องและความพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหลายคนเชื่อว่าคนที่ประสบความสำเร็จเป็นเพราะโชคดีได้โอกาสดีๆหรือเกิดมาในครอบครัวที่สนับสนุนแต่ความจริงแล้ว โชคเป็นเพียงส่วนเล็กๆของความสำเร็จสิ่งที่สำคัญจริงๆคือ การเลือกและการลงมือทำถ้าเรามองลึกลงไปจะเห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จสร้างโชคของตัวเองด้วยการตัดสินใจที่ดีและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง วิธีสร้างความสำเร็จด้วยการเลือกและการกระทำตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเราไม่รู้ว่า เราต้องการอะไร เราจะไม่รู้ว่า ต้องเลือกทางไหนลงมือทำไม่รอโชค อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อนค่อยๆทำไปทีละก้าวพัฒนาตัวเองเสมอ เรียนรู้ทักษะและเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสที่อาจเข้ามาสร้างนิสัยที่ดี ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครั้งเดียว แต่มาจากการทำสิ่งเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอยอมรับความล้มเหลว และเรียนรู้จากมันคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มแต่คือคนที่ลุกขึ้นมาทุกครั้งที่ล้มโชค อาจมีบทบาทบ้างในชีวิตแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ การเลือกและการกระทำ ถ้าคุณเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องทุกวัน และลงมือทำอย่างจริงจังวันหนึ่งคุณจะสอร่างความสำเร็จของตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งโชคเลยหากคุณต้องการประสบความสำเร็จลองนำแปดข้อนี้ไปปรับใช้กับชีวิตดูแล้ว คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง